คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนขออะไรก็สำเร็จ ขอเงินได้เงิน ขอโอกาสได้โอกาส ขอให้รอดก็รอด ขอให้ชีวิตพลิกก็พลิกจริง แต่คุณขอที่เดียวกัน ไปวัดเดียวกัน สวดบทเดียวกัน ทำพิธีเหมือนกัน กลับไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ปัญหาไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วย ปัญหาไม่ใช่ว่าคุณบุญน้อย ปัญหาไม่ใช่ว่าคุณไม่เหมาะสม ปัญหาที่แท้จริงคือ จิตของคุณยังไม่เข้าใจโครงสร้างสนามพลังจิตอย่างแท้จริง และตราบใดที่ยังไม่เข้าใจโครงสร้างนี้ คุณจะขออะไรก็ไม่สำเร็จเหมือนคนอื่น ไม่ว่าคุณจะทำพิธีอีกกี่ครั้งก็ตาม โครงสร้างการเบิกทรัพย์ด้วยความงมงาย เข้าใจแก่นทำตามได้จริง การเบิกทรัพย์ เปิดบารมีไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือกระบวนการทำงานของจิต และสนามพลังงานของมนุษย์ สิ่งที่มนุษย์ทำกันมาทุกยุคทุกศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การอธิษฐาน การสารภาพบาป การขอขมากรรม การทำพิธี การบวงสรวง การล้างวัด การเผากระดาษ การบูชาบรรพบุรุษ การยึดพระเจ้า พระพุทธเจ้า การยึดครอบครัว พ่อ แม่ ลูก การยึดครู ผู้นำ องค์กร ทั้งหมดนี้คือกระบวนการเดียวกัน คือการจัดโครงสร้างจิตให้มีแกนที่นิ่ง และเปิดรับสนามพลังงานใหม่ แก่นแท้ของการเบิกทรัพย์ไม่ใช่การขอ แต่คือการเอาของเก่าออกจากใจ แล้วตั้งจิตให้นิ่งก่อนเปิดรับสิ่งใหม่ เมื่อจิตยังเต็มไปด้วย ความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาต ความหมกมุ่น ความฟุ้งซ่าน ความลังเล ความไม่เชื่อ สนามพลังงานจะปิด ไม่ว่าคุณจะขอใครก็ไม่มีใครรับสัญญาณได้ ดังนั้นขั้นแรกของการเบิกทรัพย์ทุกแบบ คือการล้างใจ การล้างใจไม่ใช่เรื่องศีลธรรม แต่คือการเอาแรงต้านออกจากระบบจิต เมื่อใจโล่ง จิตจะพร้อมเชื่อมกับแกนที่นิ่ง แกนที่นิ่งไม่จำเป็นต้องเหมือนกันในทุกคน อาจเป็นพระพุทธเจ้า พระเจ้า ศาสนา บรรพบุรุษ ครอบครัว ครู ผู้นำ หรือแม้แต่ศรัทธาในตัวเองอย่างสมบูรณ์ สิ่งสำคัญไม่ใช่แกนคืออะไร แต่คือแกนนั้นทำให้ใจนิ่งจริงหรือไม่ เมื่อจิตผูกกับแกนที่นิ่ง สนามพลังงานจะเปิดโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องพยายาม นี่คือเหตุผลที่คนซึ่งดูงมงายมาก ศรัทธาแรง ไม่ตั้งคำถาม ไม่มีเหตุผลมาขวางใจ กลับอธิษฐานอะไรก็มักสำเร็จ ได้งาน ได้เงิน หายป่วย รอดจากอุบัติเหตุ ชีวิตพลิกจากยากจนเป็นมั่งคั่ง เกิดสิ่งที่เรียกว่าปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เพราะเขาโง่ แต่เพราะจิตเขาไม่มีแรงต้าน ความงมงายในเชิงโครงสร้าง คือสภาวะที่ใจเปิดสุดทาง เชื่อแล้วเชื่อจริง วางใจแล้ววางทั้งใจ ไม่เผื่อ ไม่ลังเล ไม่ย้อนทำลายศรัทธาตัวเอง ในขณะที่คนมีเหตุผลมาก มักเข้าใจทุกอย่าง แต่ไม่ยอมวางใจ แม้จะสวด แม้จะอธิษฐาน แม้จะทำพิธี แต่ใจยังมีคำว่า เผื่อไม่จริง เผื่อเสียหน้า เผื่อโดนหลอก แรงต้านเหล่านี้คือฝาปิดสนามพลังงาน ดังนั้น พิธีจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับของ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับบทสวด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ แต่ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของผู้ทำพิธี และความนิ่งของแกนที่จิตไปผูก เจ้าพิธีนิ่งหรือไม่ น่าเชื่อถือหรือไม่ ผู้ร่วมพิธีศรัทธาจริงหรือไม่ เป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง พิธีจะไม่สมบูรณ์ เพราะจิตไม่มีแกนให้ยึดจริง เมื่อเข้าใจโครงสร้างนี้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเดินตามใคร คุณสามารถออกแบบพิธีของตัวเองได้ เลือกแกนศรัทธาที่ทำให้ใจนิ่งได้ เลือกคนที่ศรัทธาไปในทิศทางเดียวกันได้ หรือแม้แต่ไม่ต้องมีพิธีใด ๆ เลย ขอเพียง ใจโล่ง ใจเปิด ใจนิ่ง ใจเชื่อมั่นในแกนเดียวอย่างสมบูรณ์ เมื่อจิตอยู่ในสภาวะนี้คำสาปจะคลายเอง อุปสรรคจะเปิดทางเอง ขุมทรัพย์จะปรากฏเอง บารมีจะถูกดึงมาใช้ในชีวิตปัจจุบัน ไม่ใช่เพราะพลังลึกลับ แต่เพราะสนามพลังงานของจิตพร้อมแล้ว นี่คือโครงสร้างการเบิกทรัพย์ที่แท้จริง ไม่ผูกกับศาสนา ไม่ผูกกับลัทธิ ไม่ผูกกับพิธีใดพิธีหนึ่ง ผูกกับสิ่งเดียวคือ จิตที่เปิด และแกนที่นิ่งอย่างแท้จริง